โอเคนะครับ ทีนี้มาฟัง คำศัพท์ตัวที่2ครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาหลักของวันนี้เลยนะครับ validation of method นะครับนะซึ่งนะครับ ถ้าจะแปลเป็นเวอร์ชันไทยนะครับถ้าคุณดูตาม มาตรฐาน 17025 นะฮะที่แปลเป็นไทยของหน่วยงานที่ให้การรับรองครับ ก็จะแปลว่า การ ตรวจ สอบ ความ ใช้ได้ นะครับตัวที การตรวจสอบความใช้ได้ ของวิธี หรือนะครับ ถ้าจะอีกคำหนึ่งครับที่เจอบ่อยๆการ ยืนยัน ความ ใช้ได้ ของวิธี และ3ครับ การพิสูจน์ ความใช้ได้ ของวิธี นะซึ่ง ทั้ง3คำนี้นะฮะที่แปลเป็นเวอร์ชันไทยเนาะการตรวจสอบความใช้ได้การยืนยันความใช้ได้นะครับหรือการพิสูจน์ความใช้ได้มัน มีคำศัพท์คำเดียวกันคือ validation นั่นเองนะครับ นะทีนี้ถ้าท่านใดที่มีมาตรฐาน IATF ของยานยนต์นะครับ นะยานยนต์ IATF นะครับเขาจะใช้คำว่าการยืนยันนะครับการยืนยันนะอันนี้เป็นของ IATF นี่เป็น Automotive นะครับ IATF จะใช้คำว่า IATF เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ validate ด้วย Product and Process Validation ครับนะเป็นเคสที่ว่าเมื่อมีงานใหม่เนาะมี new part เข้ามา มีชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นใหม่เข้ามาแล้วองค์กรจะต้องทำตัวอย่างเพื่อส่งให้ลูกค้าทำการ approve ก่อนนะครับนะซึ่งถ้าเป็นยานยนต์ก็เขาเรียกว่าเป็นการอนุมัติ PPAP เนาะซึ่งในการ approve ไอ้ชิ้นส่วนใหม่ตรงนี้จะต้องมีหลักฐานในการทำ Product and Process Validation นะครับซึ่ง ถ้าไปแปลเป็นแมนนวลภาษาไทยนะก็จะใช้คำว่าการยืนยันความใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น 17025 นะส่วนใหญ่เราเจอคำไหนครับ 17025 ส่วนใหญ่จะเจอคำที่1เนาะ Laboratory จะใช้คำว่าการตรวจสอบความใช้ได้นะครับนะถ้าคุณไปดูที่เป็นเวอร์ชันไทยนะที่ทางกรมต่างๆ มีการแปลนะครับ ก็จะใช้คำว่าการตรวจสอบความใช้ได้นะ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมชอบคำว่าการพิสูจน์นะครับ จากคุณแล้วกันนะ ผมชอบคำว่าการพิสูจน์เนาะก็คือถ้าเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าวิธีการที่แลบเราใช้นะครับ มีความน่าเชื่อถือให้ผลที่มีความแม่นยำมีความเที่ยงตรง และเป็นวิธีการที่เหมาะกับนะ แลบนะครับ เป็นวิธีการเป็นหลักสถิติที่เหมาะกับวิธีการที่เราใช้นะครับนะเราต้องการพิสูจน์ได้ว่านะครับ เนาะวิธีการที่เราใช้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับนะดังนั้นคุณจะใช้การคำว่าการตรวจสอบความใช้ได้การยืนยันหรือการพิสูจน์นะก็ความหมายเดียวกันคือ validation นะครับนะซึ่ง validation นะครับ of method ในมาตรฐาน 17025 จะพูดในข้อที่ นะครับ 7.2.2 นะครับ 722 นะครับ มาดูครับว่า 722 นะฮะเขานะครับมีนะครับข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับ การตรวจสอบความใช้ได้นะครับ validation of method นะ ซึ่งนะฮะ เราจะ validate นะกับ 1 วิธีที่ไม่เป็นมาตรฐานนะครับ วิธีที่ไม่เป็นมาตรฐานนะครับ นะซึ่งถ้านะย้อนไปดูนะครับ type of method ที่อาจารย์อธิบายนะตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเป็น type ที่อะไรฮะ เป็น type นะครับ type number นะ type number 6นะครับ type number 6เนาะ หรือวิธีที่ lab พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ วิธีที่ lab พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ เป็น type number 5นะครับ และวิธีมาตรฐานที่ใช้นอกขอบข่ายนะครับ และวิธีมาตรฐานที่ใช้นอกขอบข่ายนะครับ ซึ่งวิธีมาตรฐานที่ใช้นอกขอบข่ายนี้นะฮะอาจารย์ก็เขียนรวมอยู่ใน type number 6นะครับ อาจารย์ก็เขียนรวมอยู่ใน type number 6นะ วิธีมาตรฐานที่ใช้นอกขอบข่ายนั่นคือ คุณใช้วิธีมาตรฐานนะครับ ตามนะตาม1ถึง4นะครับนะ1ถึง4เนาะแต่ว่านะครับ คุณนะฮะทำการทดสอบหรือสอบเทียบที่นอกเหนือจาก scope ที่วิธีมาตรฐานกำหนดนะอย่างเช่น นะใน standard นะครับ ระบุไว้ว่าจะทำการทดสอบตั้งแต่0ถึง100นะครับ แต่ lab นะครับ lab เรานะ เราทดสอบได้0ถึง150นะครับนะเครื่องมือของเราสามารถที่จะทดสอบได้ตั้งแต่0ถึง150นะซึ่งเราก็อยากจะขอขอบข่ายนะ scope นะ cover 0ถึง150เลยนะแต่ standard ที่เราใช้อ้างอิงเขานะ validate ให้แค่0ถึง100ครับ ถ้าเป็นเคสนี้ก็เข้าข่ายจะต้องมีการ validate เหมือนกันนะครับนะต้องมีการ validate เหมือนกันนะครับ นะก็คือต้องมีหลักฐานการ นะครับ validation นะครับ record บันทึกการทำ validate นะครับ สำหรับวิธีการที่ไม่เป็นมาตรฐาน วิธีการที่แลบพัฒนาขึ้นเองนะหรือวิธีการที่ใช้นอกขอบข่ายนะนี่คือ 3 เงื่อนไขนะครับ นี่คือ 3 เงื่อนไข 1 2 3 นะครับ ที่ ISO IEC 17025 ระบุนะหรือบังคับนะครับ แต่คุณสามารถที่จะเพิ่มได้มากกว่า 3 เงื่อนไขนะครับเนาะคุณอาจจะเพิ่มเงื่อนไขที่ 4 นะครับ อาจจะเพิ่มเงื่อนไขที่ 4 เงื่อนไขที่ 5 นะ เงื่อนไขที่ 4 เช่นอะไรดีนะ เงื่อนไขที่ 4 ครับ เช่นนะครับ เรื่องของนะครับมีการ อะไรอัปเดตนะ อัปเดต standard นะครับเนาะมีการอัปเดต standard ที่คุณใช้นะอย่างเช่นถ้าคุณใช้วิธีการที่ 1 คือวิธีที่ไม่เป็นมาตรฐานใช่ไหมฮะซึ่งวิธีที่ไม่เป็นมาตรฐานคืออะไรเรามีการใช้วิธีมาตรฐานสากลแต่เอามาดัดแปลงนะครับขั้นตอนเพิ่มเติม ซึ่งวิธีมาตรฐานเหล่านี้มันมีการอัปเดตนะฮะมีการอะไรมีการ revise revision นะครับ มีการ revise revision นะครับ มีการ revise ในส่วนของ revision เช่นณตอนนี้คุณใช้ revision ที่ 4 นะครับปรากฏว่าปีหน้านะมาตรฐานมีการอัปเดตเป็น revision ที่ 5 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมีการแล้วมีการทำ validate ใหม่นะเนื่องจากวิธีการมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะ หรือบางแลบก็อาจจะมีนะครับ อาจจะเป็น new equipment นะครับ นะมีการนะสั่งซื้อเครื่องมือทดสอบเครื่องมือวัดนะที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบหรือสอบเทียบเข้ามาใหม่นะครับทดแทนตัวเก่านะครับ หรือบางแลบนะที่ผมเจอนะครับ มี new นะ employee มีพนักงานใหม่แล้วกันเนาะมีเจ้าที่ทดสอบใหม่ครับ เจ้าที่ คนใหม่นะครับมีเจ้าที่ใหม่เข้ามาครับ นะก็ ใช้ในเรื่องของการทำ validate เพื่อเป็นการนะฮะเป็นการประเมินนะความสามารถของเจ้าที่คนใหม่ด้วยนะครับนะดังนั้นการตรวจสอบความใช้ได้นะครับ คุณสามารถที่จะระบุเงื่อนไขนะฮะได้มากกว่า 3 นะฮะ3เงื่อนไขที่ 7025 ระบุนะครับนะก็อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดนะครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีประเด็นอะไรใด ๆ ที่เราจะต้องมีการ validate เพื่อทำการพิสูจน์ในเรื่องของ method ของเรา รวมทั้งเป็นหลักฐานในการประเมินความสามารถของเจ้าที่ทดสอบหรือสอบเทียบเราด้วยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ โอเคทีนี้ ตัวนี้เรานะถ้าแลบนะถ้าท่านใดนะครับที่ใช้ type ที่ 5 กับ type ที่ 6 นะครับนะคุณจะต้องเข้าข่ายในเรื่องของการ validate แล้วนะแล้ววิธีการที่เราจะ validate นะครับ มันมีกี่วิธีนะเราต้องใช้วิธีไหนบ้างนะครับนะเราต้องใช้วิธีไหนบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ